นาฏศิลป์ไทยสมัยรัชกาลที่ห้าและรัชกาลที่หก พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในสมัยนี้มีการคิดอ่านรับงานแสดงและมีการสร้างโรงโขน รูปแบบนาฏศิลป์ไทยที่มีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงให้เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้า ละครดึกดำบรรพ์เป็นคอนเสิร์ตดนตรีไทยใช้บทล่วงๆ ต่อมาเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ได้นำบทละครพระราชนิพนธ์มาร้องคล้ายละครไกลและละครมือ สมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศปรารถนาให้พระเจ้าน้องยาเธอทั้งหลายเป็นตัวละคร จึงทรงขอให้เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ทำภาพตัวละครนิ่งประกอบบทร้อง เรียกว่าตาโบวิวังจนพัฒนาเป็นละครดึกดำบรรพ์ ละครพันทาง เจ้าฟ้าพระยามหินทรศักดิ์ธำรงเป็นผู้ให้กำเนิด มีลักษณะคล้ายละครนอกแต่ปรับปรุงวิธีการเล่นใหม่ มีการดำเนินเรื่องแบบหน้าพาทย์แบบละครลำ และกรมพระยานราธิปประพันธ์พงศ์ทำละครพันทางเรื่องพระลอตอนกลาง ละครพูดมีรากฐานจากจำอวดและละครตลก เรื่องที่จัดแสดงมีรากฐานจากนิทานอาหรับลาตีภาษาอังกฤษ และเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธทรงแต่งบทให้พวกมหาดเล็กแสดง ละครพูดสลับลำเกิดขึ้นในเวลาเดียวกับละครพูด คือเอาละครพูดมาบรรจุเพลงร้อง ละครเสภา รัชกาลที่สองโปรดให้มีการขับเสภาดำเนินเรื่องโดยมีการร้องและปี่พาทย์รับ และรัชกาลที่ห้าทรงคิดค้นให้มีตัวละครแสดงตามบทบาทตามเรื่องที่ขับ ละครร้อง พระเจ้าน้องยาเธอกรมนราธิปประพันธ์พงศ์มีการผสมระหว่างละครร้อง ละครดึกดำบรรพ์และละครบางสวรรค์จนเกิดเป็นละครร้อง โดยละครร้องที่โด่งดังเรื่องสาวเครือฟ้า หุ่นกระบอก โดยนายเหน่งมีการคิดขึ้นเพื่อเลียนแบบหุ่นจีน และหม่อมราชวงศ์เถาะพยัคฆ์เสนานำมาปรับปรุงเป็นหุ่นละครเถาะ ระบำ ระบำดาวดึงส์ถือเป็นระบำที่ปราณีต โดยสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ทรงนิพนธ์บทระบำและบรรจุเพลง และหม่อมเข็มกุลชร ออกแบบท่ารำบรรจุในการแสดงละครดึกดำบรรพ์เรื่อง สังทองตอนตีคลี ถือเป็นแนวทางสำหรับนาฏศิลป์ในรุ่นต่อมา โขนหลวง เกิดจากมหาดเล็กในพระองค์ไปซื้อหัวโขนกำมะลอมาจากงานภูเขาทองและแอบเล่นกัน โดยสมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธได้ทรงมาเห็น และมอบหมายให้เจ้าพระยาเทเวศวงศ์วิวัฒน์มาสอนและให้บัญชาการกรมมหรสพและฟื้นฟูโขนหลวง ลิเกเกิดจากการผสมผสานของศิลปะพื้นบ้านหลายอย่าง สวดแขกและจำอวดสวดศพ โดยคนไทยนำสวดแขกลำมนาที่เรียกว่ายิเกมาเป็นชุดไหว้ครูเบิกโรง โดยเรื่องที่เล่นเป็นแนวเชิงชู้ชิงชาย ด้นกลอนสดอย่างเพลงพื้นบ้านและเล่นตลกอย่างจำอวด การละเล่นพื้นบ้านได้เข้ามาแพร่หลายในกรุงเทพมหานครอย่างรวดเร็ว ได้แก่ หนังตะลุง โดยมีต้นกำเนิดมาจากความสนใจในศิลปะการแสดงเงาของชาวชวาและชาวมาลายู เพลงทรงเครื่องดำเนินเรื่องด้วยบทกลอนและการร้องเพลง โดยมีการประดับประดาด้วยเครื่องประดับต่างๆที่อลังการจนเป็นที่มาของชื่อเพลงทรงเครื่อง ลำตัดพัฒนามาจากลิเกบันตนของชาวมาลายู โดยเป็นการที่ผู้ชายและผู้หญิงแสดงร้องเพลงผลัดกัน โดยการด้นสดกลอนและนำเสนอเรื่องราวต่างๆผ่านการร้องเพลง ละครแขกมักมีเนื้อหาเน้นเรื่องครอบครัวความรักและมักเผชิญกับปัญหาหนักหน่วงจึงทำให้เนื้อหามีความเข้มข้น บุคคลสำคัญทางนาฏศิลป์ในสมัยรัชกาลที่ห้าคณะละครพันทางของเจ้าพระยามหินทรศักดิ์ธำรงเรียกว่า Prince Theater เล่นเดือนละครั้งเวลาเดือนหงายเรียกว่าวีค คณะละครของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ คือละครหลวงนฤมิตเปลี่ยนเป็นละครร้องตั้งโรงเก็บเงินเรียกว่าละครปรีดาลัย ซึ่งบุคคลสำคัญของคณะละครหลวงนฤมิตหม่อมต่วนศรีวรวรรณและเจ้าจอมมารดาเขียน และคณะละครร้องกรมพระยานราธิปประพันธ์พงศ์และหม่อมต่วนศรีวรวรรณ คณะละครของเจ้าพระยาเทเวศวงศ์วิวัฒน์เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์พระประดิษฐ์ไพเราะหลวงเสนาะดุริยางค์ละครในกรมมหรสพพระยาพรหมาภิบาลพระยานัฏกานุรักษ์เจ้าจอมมารดาเอมสรุปในสมัยรัชกาลที่ห้ามีการพัฒนาสองทางคือการปรับเปลี่ยนนาฏศิลป์ดั้งเดิมให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้นอีกทางคือเกิดรูปแบบนาฏศิลป์ใหม่ๆที่มีความเป็นตะวันตกสอดแทรกเข้ามาอีกทั้งยังสนพระทัยและปรีชาสามารถในด้านนาฏศิลป์ไทยทั้งเก่าและใหม่ รัชกาลที่หกพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวแม้ทรงศึกษาในอังกฤษแต่ทรงสนับสนุนนาฏศิลป์ไทยและมีนักเรียนนอกนำวิถีชีวิตอย่างยุโรปกลับมาในกรุงเทพมหานครและมีเหตุการณ์สำคัญคือกบฏลศหนึ่งสามศูนย์ รูปแบบนาฏศิลป์ไทยที่มีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงให้เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่หก ละครหลวงพระยารามราคบถวายละครผู้หญิงของท่านโดยมารดาของท่านคือพระนมทัตเป็นผู้อำนวยการทรงรับและโปรดเกล้าให้เป็นละครหลวงเพื่อใช้ในการแสดงในพระราชพิธีสำคัญทรงก่อตั้งกรมมหรสพได้แก่กรมโขนหลวงเจ้าพระยานาฏกานุรักษ์กรมช่างมหาดเล็กพระยาประสานดุริยศัพท์กรมปี่พาทย์หลวงพระยาอนุศาสน์จิตรกรกรมเครื่องสายฝรั่งพระเจนดุริยางค์ โรงเรียนพานหลวงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ทรงสถาปนาขึ้นเพื่อให้การศึกษาด้านนาฏศิลป์ดนตรีและงานช่างพร้อมวิชาสามัญ ราชสำนักและเสือป่าทรงสนับสนุนศิลปินและช่างฝีมือทรงเห็นคุณค่าในทางศิลปกรรมของชาติ สำนักละครวังสวนกุหลาบอยู่ในความอุปถัมภ์ของสมเด็จพระอนุชาธิราชเจ้าฟ้าอัษฎางค์เดชาวุธกรมหลวงนครราชสีมาต่อมาได้อยู่ในความอุปถัมภ์ของสมเด็จเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจุฑาทุตธราดิลกกรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัยสำนักละครวังสวนกุหลาบได้รับยกย่องว่ารักษารูปแบบละครหลวงไว้ได้อย่างครบถ้วนตัวละครในสำนักนี้ได้มาเป็นครูให้แก่กรมศิลปากรหลายท่าน สำนักละครเจ้าคุณพระประยูรวงศ์เจ้าคุณพระประยูรวงศ์หรือเจ้าจอมมารดาแพรตั้งสำนักละครขึ้นแสดงทั้งละครนอกและละครในสำนักละครเจ้าคุณพระประยูรวงศ์มีความเชี่ยวชาญในการแสดงละครพันทางเป็นพิเศษ ละครร้องแบ่งเป็นสองลักษณะตามเนื้อหาและรูปแบบละครไทยสะท้อนวิถีชีวิตของคนไทยละครออกภาษานำเรื่องภาษาเช่นภาษาจีนภาษาอาหรับและมีระบำสลับฉากเพื่อคั่นเวลาในการเปลี่ยนฉาก ลิเก ลิเกรับเอาวัฒนธรรมละครลำไป จึงมีการรำละครในการแสดงมากขึ้น โดยแสดงเรื่องอิเหนาโดยไม่ร้องเป็นลิเก และมีการรักษาประเพณีออกแขกตีรำมะนา งิ้ว คนไทยดูงิ้วจีนแบบไม่รู้ภาษาแต่รู้เรื่อง ซึ่งศิลปินที่นำศิลปะนี้มาใช้คือกรมพระราชวังบวร โดยโรงงิ้วมีลักษณะคล้ายคลึงกับโรงละครลำ ดนตรีรัชกาลที่ หก ทรงสนพระทัยในดนตรีตะวันตก คือการบรรเลงภาพยนตร์เงียบและละครเพลง ภาพยนตร์ไทยในรัชกาลที่ หก คนกรุงเทพนิยมดูมากกว่าละครร้องและลิเก ในปลายรัชกาลเริ่มมีการผลิตภาพยนตร์ไทยออกฉาย เมื่อภาพยนตร์ไทยได้เกิดขึ้นแล้ว จึงมีผลกระทบต่อนาฏศิลป์ไทยโดยตรง การแสดงโรงบ่อนรุ่งเรืองในรัชกาลที่ สี่ และรัชกาลที่ ห้า แต่ในรัชกาลที่ ห้า ก็ทยอยเลิกไป และสิ้นสุดลงในรัชกาลที่ หก การแต่งหน้าตัวละครแบบใหม่ ทดลองแต่งหน้าใหม่ด้วยเครื่องสำอางฝรั่งแทนการใช้แป้งฝุ่นจีน ทำให้ตัวละครดูมีชีวิตชีวามากขึ้น บุคคลสำคัญทางนาฏศิลป์ไทยในสมัยรัชกาลที่ หก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีคุณูปการแก่วงการนาฏศิลป์ไทยเป็นล้นพ้น กรมหมื่นทิวากรวงศ์ประวัติ ทรงแสดงละครและชำนาญเรื่องดนตรี สมเด็จเจ้าฟ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าอัสดางเดชาวุธ สนพระทัยด้านดนตรีนาฏศิลป์และมีละครวังสวนกุหลาบ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจุฑาทุตราดิลก ทรงออกแบบฉากและเครื่องแต่งกายและทรงรับละครวังสวนกุหลาบจากพระเชษฐา พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวัชรีวงศ์ทรงเป็นเจ้าของคณะละครและมีครูละครมารับราชการกรมศิลปากรคือครูมัลลี เจ้าคุณจอมมารดาแพร มีคณะละครชอบจัดช่วยแสดงเจ้านายได้สถาปนาเป็นพระคุณเจ้าประยูรวงศ์ เจ้าพญารามราภพเป็นผู้บัญชาการกรมมหรสพ แสดงเป็นพระรามในโขนบรรดาศักดิ์ พระยาอนิรุทธเทวา เป็นผู้บัญชาการกรมมหรสพต่อมาจนสิ้นรัชกาล แสดงเป็นพระลักษณ์และแสดงโขน สรุปในสมัยรัชกาลที่ หก เป็นสมัยที่มีการปรับเปลี่ยนบทบาทนาฏศิลป์มาเป็นสื่อการพัฒนาอุดมการณ์ต่างๆของบ้านเมือง เป็นยุคที่กล่าวได้ว่าเป็นยุคทองของละครร้องและลิเก นาฏศิลป์ในสมัยรัชกาลที่ หก เป็นต้นเข้าสู่การศึกษาของนาฏศิลป์ของชาติสืบต่อมา ขอบคุณเจ้าค่ะ